สวัสดีค่ะ พบกับ Diamond Euro อีกแล้วนะคะ วันนี้ไปทำบุญที่วัดพุทธมงคลวรารามนะคะ เดินไปประมาณ 120 เมตร ก็ถึงวัดแล้วค่ะ นี่น้องนันนะคะ สวัสดีค่ะน้องนัน สอยดาวค่ะ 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 สอยดาวได้อะไรคะ
เอาคุณไม้ไปร้องเพลงก่อน ร้องแรกด้วย
ฮะสวัสดีค่ะ เจ้าภาพกฐิน วัดพุทธมงคลปี 2565 ค่ะ
แม่นะจ๊ะอีสานบ้านเฮา
อีสานบ้านเรา นี่ก็จะ <laughs> สวัสดีค่ะจากฮานาวอันไซค่ะ เอากินก๋วยเตี๋ยวไหนไหนไหนดูลูกชิ้นก่อน เหรอ
คนกินก็อร่อยค่ะ
เอาแม่ค้าไก่ค่ะ นี่ทอดอะไรคะ
ที่
นักข่าวค่ะฮานาวค่ะ มาแล้วนะคะฮานาวอันไซเกอร์ค่ะ อันนี้หอยทอดนะคะสวัสดีค่ะ นี่วันนั้นฉันหลงไปบ้านเธอ
ไปไหนเราทำไมไม่เข้าไปล่ะ
หลงเข้าไป
เจ้าเพิ่งบอกว่าเมืองไทยอ่ะ
ชาวพันบัว
ขับรถไปบ้านเธอฉันหลง
ไม่ใช่ขับไปแต่ว่าหลงตรงนั้นน่ะไม้หน้าฉับใช่ไหมบ้านเธอ
ไม่
เธอย้ายแล้วเหรอ
ยังไม่ย้ายเดี๋ยวเป็นไงสบายดีสบายดีแต่วันนี้มาเจอเพื่อนสาว
เพื่อนสาวนะคะ
7 ปีนะ7 ปี
มากนานกว่านั้น
มากกว่านั้นอีกเนาะ
นานกว่านั้น10 กว่าปีแล้ว
ได้จริงอะกีฬาค่ะ
กีฬาค่ะ
กีฬาบ้านอยู่ตระ ไปถ่าย ขึ้นนี้เหรอ มาแล้วช่วยคุณแม่คุณแม่ได้อะไรคะ
ได้อันนี้แหละ
ลูกชิ้นเหรอคะ ตรงนี้ส้มตำนะคะนี่ใครอ่ะ นี่ใคร นี่
ป๋า
พูดเก่งนะป๋า
ป๋ารองประธานวันนี้ป๋าไม่ล้างจาน
อ๋อเหรอ ไห
ป๋าเปลี่ยนระดับ
นพูดที่วันนี้ไม่ล้างจาน
วันนี้ไม่ล้างจานป๋าเป็นรองประธานป๋าจะนั่งเฉยๆแล้วก็กิน
ป๋าเลือก
เอาแล้วถ้าได้เป็นรองประธานล่ะ
ป๋าเลือกได้ ก็ได้รองประธานก็นั่งเฉยๆไง
ไม่ถ้าได้เป็นประธานอ่ะ
ถ้าเป็นประธานก็โอกาสหน้า
โอเค
แม่จะไปเอามาอีก
สวัสดีค่ะคนสวยนี่โอ้ยเจอคนสวย
สวัสดี สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะคุณน้อง
จุงชินจำนง
โอ้โหดี ดีแหละ
เนี่ยทำโรงทาน
เก่งมากเลยยอด เดี๋ยวพาพี่ไปเที่ยวอาชาพันบวกนะ เออนี่ มีเบอร์แล้วใช่ไหม ไม่เดี๋ยวเข้าไปในนั้นในเฟซใช่ ในลองพูดหนูอยากทำคิ้วกับพี่นะ ใช่ได้เลยเดี๋ยวพี่เพชรยูโรจัดให้นะเปลี่ยนชื่อเป็น Diamond ยูโรแล้วค่ะ สวยสวัสดีค่ะตายแล้ว สวัสดีค่ะ
มาตักให้เขาถ่ายรูปหน่อย ให้พี่เขาถ่ายรูป
อันนี้คุณสุนีค่ะดูเลขก้อนนะเลขก้อนนะนี่มาด้ามนี่ก็เร็วๆ
ไปนี้ไหมคุณพี่แป๊ด มาดามกดลุก
มาด้ามเอานี่คนหนึ่งแล้วสวัสดีค่ะนี่มาแต่น้อยนี่ต้นบ้านยุสุราษฎร์ค่ะวะ สาวอายุสุราษฎร์
อ๋อสุราษฎร์มันตีการหนุ่ยคนตรังกา
อ้าวนี่ตรังนี่สุราษฎร์ทั้งนน
นี่ คนสุราษฎร์นี่ก็คนสุราษฎร์ ก็สุราษฎร์ ตรังนี่กระบี่ อยู่ไกลๆนะ จ้า
นี่ตรังนี่กระบี่นี่กระบี่ใช่ไหม
มาพี่ ออกกรรมราชกับเขาหน่อยคนไทย
นี่ตรังเอาคำมารา อ้าวคนใต้สุราษฎร์ธานีตรังแล้วก็กระบี่ค่ะมาชนกันแล้ววันนี้นะ
กระบี่ สาธุสาธุ
สาธุสาธุมาทำบุญทอดกฐินค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ ลูกชิ้นอร่อยไหมคะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
ไหนกินให้ดูกินให้ดู
สวัสดี
<laughs> สวยค่ะดูแม่ค้าลูกชิ้นดิดูแม่ค้าลูกชิ้นก็
อร่อยอร่อยไม่ซ้ำค่ะจำสูตรไม่ได้
แต่ละคนสวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ทำอะไรนะวันนี้
ขนมจีนน้ำยาค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะไปชิมนะคะ
ชาติ อร่อยค่ะ
อร่อยอุ้ยนี่มาจากอาชาคอนบวกหมดเลยนะคะวันนี้ อุ้ยตอนนี้พี่เพชรจะชิมแล้วนะคะสองอันนี้เป็นของฉันนะ โอเคค่ะ อ้าวตำเข้าไป สวัสดีค่ะ คนสวยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่มาช่วยงานวัดใช่ไหมคะ
อนุโมทนา ค่ะลงทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โรงทานก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ฝั่งโน้นไปเราไปดูกัน สวัสดีค่ะโรงทานก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ อันนี้คนสวยนะคะอุ้ยคนสวย คนสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้งานทอดกฐินนะคะ
สวัสดีค่ะ
สาวไทยไกลบ้านทุกคนมาช่วยกัน
สาวไทยไกลบ้านอุ้ยสาวไทยสวยทุกคนเลยนะ นี่ ตรงนี้ตั้งกล้องไว้เลยนะ เพราะว่าคนสวยอยู่นี่ค่ะ
น้องต่ายเข้ามาด้วยค่ะน้องต่ายเข้ามาด้วย
สวัสดีค่ะ คุณนายสนแผนกล้างจานนะคะเนี่ย
แผนกข้าวเหนียวค่ะเปลี่ยน
อ๋อวันนี้ข้าวเหนียว
ถาม
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ร้อยเลย
ก๋วยเตี๋ยวเลยหม้อเติบนี่เลยเทีย เลยเร็วเนี่ยหม้อเติบเลยก๋วยเตี๋ยว แต่เทียเขาตั้งใจกันนะทำโรงทานกันนะทีนี้เธอเลยก็ว่านะ เลยก็นะแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวนี่แม่ เจ้าแม่โรงทานช่วยช่วยพี่ นี่ก็สวย นี่ก็สวย
แม่มาจากไหนคะ
นี่ก็สวย เลยก่อน
เห็นหน่อยวะ
เอา นี่ตายแล้ว นี่สีนี้สวยเขียวเหนียวซับฉันชอบวันอาทิตย์ใส่สีเขียวน่ะ จริง วันอาทิตย์ต้องสีเขียว นี่แผนกลวกค่ะ ว้ายนี่แผนกลวกดูแผนกลวกก่อนดูแผนกลวกก่อนดูแผนกลวกก่อนใส่ขนตาดูก่อนสิคะแผนกลวก
ฮัลโหล
โอ้ย นี่ลวกก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่ดูเบิ้งนางเด้อ
จ้า
เอา ลวกแล้วยังไงคะ ถ่ายลวกเก่งเห็นไหม นี่มาอยู่เยอรมันนะคะแต่ว่าลวกก๋วยเตี๋ยวเก่งมากเลยดูก่อน
จ้ายูทูบเบอร์เหรอน่ะ
ยูทูบเบอร์ค่ะติดตามช่อง Diamond Euro ด้วยนะคะ
ฮัลโหลค่ะ
<laughs>
Welcome to Germany
สาวสวยขอถ่ายได้ไหมคะ นี่มาทำบุญกับสามีนะคะสวัสดีค่ะ มาทำบุญนะคะกับสามีนะคุณเอื้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนสวยนะคะอุ้ยสวยตลอดเลยคนนี้
Birthday กันเลย
อ๋อ Happy Birthday ค่ะ คุณเอื้องไง สุขสันต์วันเกิดมีความสุขมากๆตายแล้วตายแล้วตายแล้วมีหน้าละเธอสวยดูก่อนวันนี้เป็นวันเกิดนางนะคะมาทำบุญทอดกฐินค่ะ
Happy Birthday พี่เพชรย้อนหลัง
ขอบคุณค่ะ
ขอให้สวย
ค่ะ
สวัสดี
อันนี้แผนกโรงทานเจ้าแม่ใหญ่ค่ะผู้จัดการนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเอาสวยๆหน่อยเอาเร็ว
จากขอนแก่นนะคะ
นี่เจ้าแม่ โรงทานมาจากขอนแก่นโดยตรงนะคะแต่มา50 ปีแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะ มาจะเขาจะไล่กลับแล้วค่ะ มาอยู่นานแล้วก็ไล่กลับนะคะ อันนี้เป็นโรงทานของวัดพุทธมงคลของเรานะคะ ใหญ่โตมโหฬารใครที่ยังไม่ได้มาวันนี้มานะคะ เป็นงานทอดกฐินซึ่งเป็นงานที่ใหญ่มากหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งค่ะ
ดูก่อนเยอะแยะไปหมด เดินไป นี่นะคะมีทุกอย่างเลยค่ะ นางเตรียมไว้ดูก่อน
นางพร้อมมากนางพร้อมมากจะบอก
นางพร้อมมากค่ะนางพร้อม สวัสดี สวัสดีค่ะผ่องศรีเอ้ยคนสวย
สวัสดีค่ะ คนโข
มาทุกงาน คุณเพลินสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะนี่ก็โรงทานนะคะแผนกโรงทานค่ะ ตอนนี้ยัง ทำพิธีสงฆ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เตียง สวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีค่ะโอ้ย สวยทุกงานแหละนะเรานะ
โอ้ยพี่เพชรก็เหมือนกัน
<laughs> แซ่บบ้า
อร่อยมากเลยค่ะ หอยทอดของพี่อ
อุ้ยอันนี้หอยทีอด
ท หอยยาว
คุณยาย PP.Diamond ใส่บาตรก่อนนะคะ สาธุสาธุสาธุ คุณแม่ใส่บาตรแล้วคุณแม่
ใช่ ให้คุณบิดามารดา
ค่ะ
วาดลวดไล่
เจ๊หน่อย
น้ำหลังแม่ ฟ้อนแหไปพุ่นพี่ดีหายบวากัน ความสุขสันนี้ ล้วนแต่ดีมีได้อานิสงส์ทั้งหลาย ได้ นำชุดสังฆทานหรือว่า สิ่งของต่างๆที่นำ มาถวายได้ด้านในได้เลยคุณโยมนะ